สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ผมกระมาซิกและที่ผมก็กลับมาอีกครั้งกับ AVA Reload เซิร์ฟเกาหลีนั่นเองเนาะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
วันนี้
ครับวันนี้ครับก็เป็นวันที่ห้านะฮะ
วันนี้อ่ะ วันที่ห้าสิงหาคม
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วนะฮะ
นั้นจะวันแม่แล้วนะครับผมที่ห้า
ครับผมก็ทุกขอก็ขอให้อ่าทุกคนนะฮะเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่ทุกคนนะฮะ
อ่าฮะ
ทำตัว
วันแม่ไม่ใช่แค่ดีกว่าแม่ดีกว่าพ่อด้วยเนาะ
ใช่ครับก็แล้วก็ต้องดีกันทุกวันนะฮะไม่ใช่เฉพาะวันแม่วันเดียวนะฮะ
อืม อืม
ทำตัวเป็นลูกที่ดีทุกวัน ไม่ใช่เฉพาะวันแม่ไม่ใช่เฉพาะวันแม่กับวันพ่อเท่านั้นอ่า
อ่าฮะ อืม
นะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะแล้วก็รักแม่มากๆนะฮะ
โอเคก็
ครับโอเคครับวันนี้นะก็
มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับอ้าวเฮ้ยเตะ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 ไป
ให้มา
โอเคครับวันนี้นะก็
ทำไมไม่เราผ่านเนาะ
มีการอัพปืนใหม่แพทใหม่กันอีกแล้วนะฮะ
อย่าเรียกว่าเอาอัพปืนใหม่เลยเขาเรียกว่าเอาปืนเก่าที่เอ่อถูกเอาออกจากเกมอ่ะกลับมาใหม่อีกครั้ง
เขาเอามารีเมคครับแล้วก็มาขายใหม่
รีเมคหลังจากที่มันถูกเอาออกไปประมาณ
โดย
สองปีเนาะ
โดยที่อ่า โดยที่เอ่อรูปร่างยังเหมือนเดิมครับแต่ status นั้นเปลี่ยนไป
เสียไปด้วยเพิ่มความสามารถหลายอย่างเลย
นะครับ และและก็มีปืนพกปืนใหม่ด้วยหนึ่งอัน
ซึ่งเป็นปืน
ซึ่งทั้งหมดเนี้ย
เป็น machine pistol กระบอกแรกของโลกเนาะ
ทั้งหมดครับครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นปืนสงครามโลกหมดเลยนะ
อือฮึ
นะครับเราไปดูกันดีกว่าแบบว่ามันมีอะไรบ้างปะ
อ่าไปดู Hot and New เลย
กระบอกแรกนะฮะ อันนี้ครับคือ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวใหม่นะฮะ
นะฮะซึ่งอีกชื่อหนึ่งคือ เอ็ม พี เอ็ม พี สามแปด ซึ่งก็ตัวเดียวกันแต่คนละชื่อเอง
ไม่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 ฟังก่อนครับไอ เอ็ม พี สี่สิบ ไอปรับปรุงมาจาก เอ็ม พี สามแปด ครับแต่รูปร่างเหมือนกันรูปร่างเหมือนกัน
อ่าฮะ แล้วก็เหมือนกันหมดแต่แค่ปรับภายในอะนะ
ความแรงครับสี่สิบแปดเลย
ตกครับ
รอไปสี่สิบแปดเลยฮะ
เกือบเท่าพลาแต่ดีนะระยะมันน้อย
ระยะยี่สิบหกแต่ยี่สิบหกสำหรับปืนกลเบาถ้าถือว่าเยอะ
เออลองเทียบเดฟโบนัสดีกว่าเพราะมีคนบอกว่า เอ พี สี่สิบ เนี่ยมันคือปืนที่เคยดีที่สุดก่อนเดฟโบนัสจะมาเดี๋ยวเราไปดูเทียบเลย
อันนี้ อ่ะเอออันนี้ผมค้านนะไม่จริงไม่จริง
นะมันก็คงไม่มันไม่จริงแล้วตั้งแต่เดฟโบนัสมาเนี่ย
ไม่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 เออมันไม่จริงไม่จริงเออ เอ็ม พี สิบระยะน้อยอยู่แล้วไม่จริง
แต่น้อยอยู่แล้วแต่ความนิ่งไงมันพูดถึงความนิ่งอ่ะ
แล้วก็เออ
เอ่อถ้าเทียบแล้วอ่ะเอ่อเดฟโบนัส
ใช่
มีเหนือกว่าอย่างเดียวคือระยะครับ
ใช่
ระยะดีกว่า
ใช่
ตอนนั้น เอ พี สี่ เอ พี สี่สิบ ชนะหมดเลย
อ่าแต่ ครั้งนี้เขาทำใหม่นะฮะแรงตั้งสี่สิบแปดเชียว
อือฮึ
คงแบบคงแบบแรงน่าดูอะ
ระยะประชิดนี่น่ากลัวเออ
ต่อไปนะก็
เอ็ม สอง เอ หนึ่ง คาร์บายครับ
ครับก็อันนี้นะฮะก็
เห็นคนบ่นจากเซิร์ฟไทยว่าปืนนี่มันห่วยนะห่วยนะมาผมปรับความสามารถใหม่ดู
มา
stat ครับผม ความนิ่ง สี่สิบสอง ครับนิ่งกว่าเดิมครับ
ครับนี่กว่าเดิมครับ
จากความจากเดิมนี่ สามสิบ เนาะ
เพิ่มความแรงครับจากยี่สิบแปดไปสามสิบสอง
ใช่
แล้วก็ลดระยะมาหน่อยลดลดมาสิบหน่วย
ระยะ ระยะด้วยโอ้ยระยะเมื่อก่อนนี่โกงนะ
เอ้ยแต่หกสิบเอ็ดถือว่าเยอะนะระยะถือว่าเยอะ
เออยังเยอะยังเยอะ
แล้วก็มี เอ็ม สิบสี่ Battleship ด้วยนะฮะ
ใช่ ซึ่งทำไมนะไม่ยอมเอา skin ดี เอ็ม อาร์ มา หรือว่ามัน
เอาอีบี อาร์ มาสงสัย
เออแต่มองในแง่ดีด้วยเพราะอันเนี้ยเป็นโมเดลปัจจุบันไง
ให้คนคิดถึงกันครับ ใช่ครับ
รุ่นล่าสุดก็อย่างเงี้ย
โอเคแล้วต่อไปก็เป็น snipe นะฮะ
sniper
เป็นคาเก้าแปดเค
ก็คือคาก็ไปเคเค
เจเกอร์
เยเกอร์ครับผม
ครับผม จากมันหวังว่าคราวนี้จะดีกว่าโมซินหรือเปล่า
ดีกว่าเออแต่ที่แน่ตัวกล้องอ่ะ ผมหยิบบางคนมานะ สามารถซูมได้สองชั้นแล้วกล้องนี้
ก็ดีแล้ว
แต่ความเร็วในการซูมยังเหมือนเดิม
โอเค เรามาเทียบกับโมซินกันดีกว่านะฮะ
เออเทียบกับ ไม่ไม่ต้องเทียบกับเยเออเคไลจินใช่ใช่อยู่ไหนเอ่ยอ๋อเทียบกันแล้วนะครับผมไลจินเนี่ยจะ
ไลจิน แพ้
น้อยกว่า ความแรงน้อยกว่าว่ะ
ใช่ความแรง อ่า ใช่ไลจินความแรงน้อยกว่า แต่ว่าระยะจะเยอะกว่า
อืมอันนี้ อ่าใช่เออ
นะฮะแล้วก็นิ่งกว่า
เดี๋ยวขอผมแป๊บหนึ่งนะครับผม
โอเค เดี๋ยวรอคุณแกมสักครู่นะครับ
โอเคครับผมกลับมาแล้ว อ่ารุด
อ่าใครหลุดอ๋อช่างมันช่างมันช่างมันมามาต่อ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 
ฮัลโหล อ่าเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคแล้วก็ขาก็แปดเค
มี เออขอมา
อ่า
อ่าฮะ
นะฮะขาก็ แปดเค เจเกอร์นะฮะ
ใช่ เยเกอร์อ่ะฮะ
ครับผมก็
ซึ่งภาษาเยอรมันแปลว่านักล่าแหละ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าไหนจะดีกว่านะฮะ เราลองลอง
ต้องรอคนใช้ว่ะ แต่เห็นคนใช้ เอาง่ายเว้ยสำหรับคนที่มีไอ้ตัวพวกนี้อยู่แล้วอ่ะมันคือความสามารถเท่าตัวปัจจุบันนี้เลย ตัวนี้เลย
อ่าสำหรับคนที่มีสามกระบอกนี้คุณสามารถอัปเกรดได้นะฮะ
ใช่ เอาง่ายเว้ย หยิบเจอเคคาก็ไปเคเยเกอร์ตั้งแต่เมื่อวานละ
ครับผม
ก่อนอัพอีก
อ่าคุณสามารถถ้าถ้าใครมีตัวเก่าอยู่สามารถอัปเกรดเป็นตัวนี้ได้นะด้วยราคาแปดสิบตัวแดงเออ
อืม เซิร์ฟไทยเราก็ยังเป็นกิจกรรม
เราต่อไป
กล้องกองอยู่เลย
อ่าทั้งสอ่าต่ออันนี้เราอ่าเรามาเทียบกับโมซินกันหน่อยดีกว่ามา
อ่าฮะ อยู่ข้างๆนี่เอง ก็
ใช่
เกือบใกล้เคียงนะ ยกเว้นความนิ่ง ความนิ่งของเอ่อ
ใช่
โมซินาแกนเนี่ยจะเยอะกว่า นิดนึงแค่สามหน่วยเอง
ครับผม
นอกนั้น เอ่อ โอ้ไอตัวเยเกอร์เนี่ยความแรงเยอะกว่าโมซินแล้วนะ
เยอะกว่าใช่ ใช่ครับผม
อ่าฮะ
อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่า
นั่นแหละแต่ที่เหลือเทียบหมดเลย
คนผู้เล่นเขาจะว่ายังไงกันนะฮะต้องรอดูกันต่อไป
อ่าฮะ
โอเคแล้วก็มาสุดท้ายก็คือปืนพกนะฮะ
คือพกซึ่งเป็น machine pistol กระบอกแรกของโลก
ปืนมอเซอร์ซี เก้าหกเอ็มพีนะฮะ ใช่ครับคือปืนมอเซอร์
อืม
ซี เก้าหกนะฮะปืนของเยอรมันนะฮะปืนนี้ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเก่ามาก
อ่าฮะ
ผลิตปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกนะตัวนี้
แต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเอ้ยยังไม่ถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยนี่หว่า
ยังยังก่อนนั้นก่อนที่ยังเป็นจักรวรรดิเยอรมันอยู่เลย
อ่าฮะ
นะครับ ก็อ่า สี่เก้าหก เอ็ม พี นะฮะ ตัวนี้น่าจะน่าจะเป็นตัวที่
อืม
full auto ได้เพราะมันมีพันท้าย
เออแล้วขึ้นชื่อ เอ็ม พี นะย่อมาจาก Machine Pistol ไง
น่าเออใช่อาจจะเป็นไปได้นะแล้วก็ต่ออ่าแล้วก็มีของใหม่มี cap ใหม่นะฮะ
ซึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปสุ่มตัวแดงอ่ะ ก็มาสุ่มกับตัว Classic Box ได้นะครับผม ซึ่งมีของดังนี้นะครับผมก็มี
Classic Box ก็มีจะเป็นปืนอันใหม่ทั้งสี่กระบอกนะฮะ
อืม
เอ็ม พี สามแปด เอ็ม พี เอ็ม พี สามแปด สี่สิบ นะฮะ เอ็ม สอง เอ หนึ่ง คากแปด เค เจเกอร์ มอเซอร์สี่เก้าหก
อืม
ทอมสันเอ็ม
เอ็มหนึ่งทอมสัน
หนึ่งเอหนึ่ง นะฮะ
แล้วก็เอฟจีสอง
เอฟจีสี่สองแล้วก็โมซินนะฮะ
ตัวฟ้าแดง
แล้วก็ตัวตัวตัวแดง สิบ หรือ ยี่สิบ นะฮะ ก็เอาอย่างใดหนึ่งอันนี้นะ
นะ
แต่ถ้าปืนนี่คือได้ถาวรแน่นอนครับ
ได้ได้แน่นอนครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่พลาดไปได้ตัวนะ
ว่า อ่าฮะโอ้ย
นั่น
เคยพลาดแล้วรอบหนึ่ง
ครับผม
ไอ้สุ่มโครมอ่ะ เต็มเต็มเลยตัวฟ้า
Reload Box ก็ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่
โอเคครับ
ฮะยังอยู่เออแต่ได้ข่าวว่ามันมี
ก็จนกว่าเทเอเวเทนจะหายไปอะ
อ๋อ Desert Aqua ได้ข่าวว่ามันมี Desert Eagle ถาวรแล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวหาข้อมูลใหม่แป๊บ
ไหน
Desert Eagle Black Edition อ๋อ Desert Eagle ดำสีอีกแล้ว
ไหน
มึงไปดู Reload Box กล่องไหนก็ได้เว้ย มึงอ่านดู มันจะมีเขียนว่า Desert Eagle Black Edition น่าจะเป็นตัวสีดำ paint ดำอ่ะ ไม่ใช่สีแบบสีเริ่มต้นอ่ะ
ใช่ใช่
เออ โอ้ยทำไมนะ เอาตัวธรรมดาให้มันถาวรกันดีวะ เฮ้ย
ไหนวะ ขอดูนิดนึง Reload Box เหรอ
อ่า Reload Box กล่องไหนก็ได้ เพราะมันเหมือนกันทั้งคู่ไง
เอาเห็นแล้ว Desert เอ้ยมี Desert เอาไอ้ ไอ้นี่เอาเอาเอาโคเรียเอาโคล่าเออใช่
อะควี อะควาล่า อะควีล่าอ่ะฮะ
โอเคแล้วก็มีด่านใหม่นะฮะ ซึ่งแล้ว
ซึ่ง
คราวนี้รับรองว่าเป็นด่านรถถังที่มันกว่าเดิมแน่ๆนะฮะ
อืมอีกหลากหลายขึ้นจากจากเจ็ดปีที่รถถังอ่ะกระสุนไม่กินครับ
ยิงบ่ได้ ยิงบ่ได้นะฮะก็
เออในที่สุด มันก็ยัดกระสุนสักที
ครับผม โอเค เดี๋ยวจะเป็นไงเราไปดูกันดีกว่าป่ะป่ะป่ะ
อ่าฮะ เอาไปพอยแมนดีกว่าเพื่อความสะดวก
แล้วก็จะพาทัวร์ด้วยนะฮะ
<coughs> เดี๋ยว ตัดคลิปสักครู่นะครับผม ตัดเลยเพราะว่ากูไม่อยากไอ้นี่ตรงฉากโหลดไง
เคสนี่คือด่านไอ คาซาไอไม่อะไรวะ
Casablanca เป็น
Casablanca เออ เป็นเมืองที่อยู่ในโมร็อกโกนะฮะ
เอาไง ใช่ เมืองติดทะเลด้วยนะ
Casablanca ครับผม เดี๋ยวรอคุณแกมสักครู่นะฮะ โอเคฮะ โอเค เรามาดูรถถังกันนะฮะ
โอเคกลับมาแล้วนะครับผมกับอันนี้เป็นด่าน Escort นะครับผมก็
เรามาดูรถถังก่อนเลยครับว่ามันยิงได้ยังไงฮะโดยการเข้าไปแล้วกด E นะฮะ นี่ไงฮะ
โอเคเดี๋ยวขออธิบายอีกรอบนะครับผมคาซาบลังกาเนี่ยก็เป็นชื่อเมืองของกรุงโมร็อกโกนั่นเองนะครับผม
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่กรุงโมร็อกโกเป็นประเทศ
อ๋อพูดผิดพูดผิดของประเทศโมร็อกโก
เป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของโมร็อกโกครับ
อ่าฮะ
โอเคนี่คือรถถังที่สามารถยิงได้ฮะ
เนี่ยครับภาพที่ เลย
ก็คือคุณเข้าไปใกล้แล้วกด E นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี
เอาไงตอนเนี้ย
่
กระสุน machine gun ข้างบนอะไม่กินแต่รถถังอะใช้ได้เหมือนเดิมเฮ้ยขอขึ้นขอขึ้น
ครับผม โอเคฮะ อ่ะ
เอ้า
เอาขึ้นดิ
ก็ผิดก็ผิดเนี่ยครับผมแบบนี้ครับ
เออรถถังหันหัวได้แล้วนะฮะ หันเร็วด้วย นี
สามารถ่ยิงทำลายสิ่งของได้แล้วนะครับผม
ได้ได้แค่บางจุดฮะได้แค่บางจุด
บางจุดใช่ใช่ไม่ใช่ทุกจุดถ้าทุกจุดก็ไปเล่น
ครับผม
Battlefield เถอะ
อันนี้ก็ต้องดูความแรงกันอีกทีนะฮะ
ความแรงนัดเดียวจอดจริงๆลองเล่นแล้ว
จะแรงเท่า อาร์ พี จี หรือเปล่า
เข้า อาร์ พี จี ครับ อ๋อและ อาร์ พี จี ไม่จำเป็นต้องเปิดกล่องเอ๊ะ
อะไร
เอ๊ะตรงนี้เปิดได้เหรอ
เปิด
เห็นเหมือนผ้าม่านปิด
เปิดไม่ได้แต่ลองยิงดูดิ
ไม่เหมือนเห็นนะพรืดเมื่อกี้เนี้ย
อ้าวเหรอ
เออ โอเคเนี่ยครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดกล่องแล้วนะ
อ่ะลองหยิบดูครับแล้วมันจะมีหลอดข้างบนเนี่ยเห็นไหม
ได้เลย ระยะเวลาดีเลยนะครับ
ครับผม
เนี่ยมีระยะเวลาขึ้น
ก็ไม่ต้องเสียเวลาเข้าแถวกันแล้วนะ
อ่าฮะก็รอปุ๊บ
ใครมาถึงปุ๊บก็
มาปุ๊บหยิบได้เลย
หยิบเลยฮะนี
ซึ่งมันก็
่
มีค่าเท่ากับที่เราเปิดกล่องนั่นเอง
แล้วก็นะฮะ
โอเคดันต่อ
อาร์ พี จี จะ reload เร็วขึ้นนะดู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 
reload reload ไวขึ้นเว้ย่
นี ก็สามารถทำให้โจมตีได้อย่างต่อเนื่องได้เร็วขึ้นนะฮะ
อ่าเดี๋ยว reload ให้ดูด้วยอ่ะ
ปุ้ง
ชึบชึบอ่าเป็นทุกด่านนะนะรู้สึก
ครับผม
ว่าด่านไม่ใช่ไม่ใช่ด่านนี้ก็ reload ได้เร็ว
เราพาไปดูด่านกันหน่อยไป
อ่ามาดูจุดทำลายต่อไปครับผม
เราพาไปดูด่านกันหน่อยไหม
ว่ายิงอะไรได้บ้าง นี่ไงยิงได้ครับ
ไหน
พังครับเนี่ยเป็นรูอย่างเงี้ย
อ๋อ เราพาไปดูด่านกันหน่อยดีกว่า
โอเค
ลงมาลงมาลงมา
น่าจะมีจุดทำลายแค่นี้แหละอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่ตรง อาร์ พี จี อะ
มาดิข้างหลังเนี่ย
นะตรงนี้นะก็
เป็น
ทางมักกี้นะฮะ
นี่จุดเกิดอะไรนี่หว่าเมื่อกี้นี้
ใช่ฮะ
เฮ้ยเอ้ยอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็ของ อี ยู นะที่รถถังเมื่อกี้เราก็ขึ้นไปได้นะมันเป็นทางเชื่อมกัน
อยู่ อ่ะฮะ อันนี้เป็นจุดซุ่มสไน
ครับผม
ซึ่ง เอ็น อาร์ เอฟ สามารถตลบหลังได้
ครับผม แต่ว่า ต้องระวังกันด้วยมันมันไปได้สองทางอะเรียกงี้เดียว
เนี่ยจุดระเบิดก็มีเนี่ย
นี่นะฮะ
สามารถปาเข้าได้นะฮะ
โอเคฮะแล้วก็ข้างบนเนาะ
ข้างบนชั้นสอง
ก็จะมีตรงนี้ที่ระเบียงที่ยิงไปนะใช่
เป็นจุดซุ่ม
ลงมาลงมา อันนี้ก็จะเป็น โรงแรมนะฮะ
มันเป็นโรงแรมอ๋อ Casablanca โฮเทล
คาซาบาลาก้าโฮเทล นะฮะ ก็ล็อบบี้อยู่ตรงนี้ ล็อบบี้อยู่ตรงนี้นะฮะ
เออจีนได้ได้ถือไอ้นี่มาไหม
อะไร
เนี่ย
อ๋อไม่มีครับผมมีแต่นี่
อ้าวอ้าวไม่ได้ซื้อมาเหรอมันมีขายอยู่นะ
อืม เปล่าไม่ซื้อเปลืองตังค์
เออ
โอเคตรงนี้ก็เป็นห้องข้างบนนะฮะ แล้วก็มีกล่องกระสุนอยู่
ห้อง จุดหนึ่งเอางั้นเป็นจุดเกิดของ เอ ไอ เอฟ จุดใหม่แล้วเว้ย
ใช่นะฮะก็ลงมาตรงนี้ นี่นะฮะอ้าวปลั๊กหลุด อ้าวปลั๊กหลุดสักครู่นะฮะ
เดี๋ยวจะดันรถถังต่อสักอ้าว
มา โทษทีเมื่อกี้ปักหลุดเมื่อกี้ปักหลุด
มาแล้วเหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่
โอเคมา
รับช่วงต่อไปนิดนึงอะ
ต่อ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  โอเคนะก็ตรงนี้นะฮะก็ลงมาลงมาลงมา
ตอนนี้ไปเกิดจุดสุดท้ายของ เอ เอฟ แล้ว
ครับผมลงมานะตรงนี้ก็เอาไว้ซุ่มโจมตีนะฮะนี่นี่ก็ที่
นี่สามารถอ้อมได้
อาร์ พี จี เมื่อกี้โอเคมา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 
นี่อยู่นี่ดันรถถังอยู่
ก็อยู่ตรงมาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามตรงนี้ลงไปได้นะฮะ
ลงได้แล้วเราก็ขึ้นได้เว้ย
ใช่ครับ
เนี่ยคืออย่างเงี้ย
อืมฮึ มีร่องเล็กๆให้ขึ้นนะฮะ
เป็นตะ เป็นม้า
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดทางแล้วนะฮะ
ท่อ อ่าฮะ
ก็จะมีรถเมล์มาขวางไว้
อ่าฮะ
นะฮะตอนนี้ขึ้นไปได้
ถึงปุ๊บ คือรถถังก็ยิงรถเมล์ตอนนี้ เอ็น
ครับผม
ไอ เอฟ ก็ลงมาได้เป็นจุดเกิดข้างในอ่ะเกิดอยู่ข้างในนั้น
อันนี้ก็ลงไปนะฮะโอเค
มีขีปนาวุธด้วยอันนี้เราเข้าไปต่อได้เว้ยมันอ้อม
ใช่ อือฮึ
ไปอีกทางหนึ่งก็สุดทางแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอเคก็หมดเนาะเรียบร้อย
เราดันให้สุดเลยเดี๋ยวเราดันให้สุดก่อน
โอเคลองดู
อ่ะขับเลยขับรถถังเลย
ทำไมปืนกลใช้ไม่ได้วะ
นั่นดิคำถามถ้าขึ้นได้สองคนมันก็คงโกงนะเว้ยว่าไหม
โอ้โห เอ้ยแต่ให้มันสมจริงเลยดิ
อ่ะฮะ
อย่างนี้มันก็ไม่สมจริงอะสิ
อ่ะนะ ดันดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อย
ดันไปจนสุดนะฮะ
ๆรถถัง รถถังมันช้าไว้ว่าจะ speed up ซะเลย
สังเกตนะครับว่าไอ้ตรงบางครั้งเนี่ยรถถังอะมันยิงไม่ได้เพราะมันเป็นเสียงแดงนั่นคือจุดที่เรายิงไม่ได้นะเพราะมันใกล้เกินไป
อ่าฮะ เอา
บึ้มไม่ตายไม่ตายครับ
ว่า ซูมไม่ได้ด้วยรถถัง อันนั้นไม่ได้
ถ้าอยากรู้ว่าตายหรือไม่ตายเราต้องไปเล่นในโหมดปกติกันนะฮะ
อ่าฮะ เป็นรอยดำด้วย
ทำไมรถถังเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรถถังปืนมันกวงไอ้ปืนมันตันอะ
นั่นดิ
แล้วมันยิงได้ไง
ดีจีครับ
บึ้ม
ลองยิง
บึ้ม
อ๋อ
อันนี้ฝั่งเดียวกันนะยิงไม่เป็นไรนะฮะ ก็มาสุดที่รถเมล์ตรงนี้นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวตรงนั้นมีวิวอยู่เดี๋ยวดูนิดนึง นะฮะก็จะเป็นท่าเรือแล้วก็มีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่ง
ทางข้างหน้าเป็นท่าเรือนี่หว่า มันเหมือนมีการย้อยด้วยปืน
ใช่
เออ
จบครับ
ถึงจุดละเออยังมีของแถมแป๊บนึงเดี๋ยว respawn ด้วยคือมันเป็น
เอออ๋
bug อัปเดตไงเออ นี่ครับผม
นะฮะ
อะไรเนี่ย
มันคือ เอ็มพี
นะ
สี่สิบ ผสมอะไรก็ไม่รู้
ใช่ อ่าฮะซึ่งผมก็หยิบไปนานละ
ซึ่งเป็นบั๊กของเอ็ก เอ็มสองพันสิบ นะฮะ
อ่าฮะ
เป็นบั๊กของปืน เอ็ก เอ็ม สองพันสิบ ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะฮะ
บังเอิญเกิน
คือโมเดลมันเพี้ยนไปแต่ว่ายังยิงได้เหมือนเดิมนะฮะทุกทุกอย่างเหมือนเดิม
ทิ้งปืนได้หน่อยเอ้ยอ่ะเดี๋ยวหยิบ อาร์ พี จี ก่อนหยิบ อาร์พี
ครับผม
จี ก่อน
โอเค เมื่อกี้ผมลืมเอามา
อ่ะ การทิ้งปืนไปเนี่ยโมเดลก็ยังเป็นปกติอยู่นะ
นี่ฮะ เนี่ยดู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 
เนี่ยผม ลองถือลองถือลองถือเนี่ยผมเห็นเขาถือปกตินะ
เนี่ยมัน ใช่ แต่ว่าคือปืนมันเป็นปืนอะไรไม่รู้เหมือน
อ่า
เอ็ม พี สี่สิบ เลย อ่า
อ่ะฮะ โอเคก็
โอเคก็จบเนาะ
ไม่มีแล้วละก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
เอา ครับ
ที่สุดแล้วกับการอัปเดตประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ
สวัสดีครับ